สวัสดีค่ะ เด็กๆมาพบกับคุณครูจันในช่วงบ่ายนะคะ วันนี้ช่วงบ่ายคุณครูจันมากับคุณครูออนนะคะ วันนี้ครูจันจะพาทำกิจกรรมนะคะ ออกกำลังกายกันตอนบ่ายนะคะ เพื่อที่เด็กๆจะได้ไม่ง่วงนอนนะคะ เดี๋ยวลุกขึ้นมาเต้นไปพร้อมๆกับคุณครูจันเลยค่ะ
กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี
ค่ะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เต้นได้ไหมคะ เด็กๆชอบทานผักไหมคะ เด็กๆชอบทานผักอะไรบ้างคะ ช่วงบ่ายคุณครูจันมีผักนะคะ ที่ทานแล้วช่วยบำรุงแขนและขาของเด็กๆ บำรุงร่างกายของเด็กๆ เป็นผักอะไรคุณครูจันเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ผักที่สามารถหาได้ง่ายๆเลยตามตลาดหรือตามข้างบ้านตามรั้ว ก็มีนะคะรั้วบ้านของเด็กๆก็มีเดี๋ยวมาทายกันว่ามีผักอะไรบ้าง อย่างแรกเลย นี่อะไรคะเด็กๆอะไรคะ นักเรียนรู้จักไหมคะ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งช่วยบำรุงอะไรบ้างคะเด็กๆไหนใครชอบทานยกมือสิคะ ผักบุ้งนะคะ ช่วยบำรุงสายตานะคะ กินแล้วสายตาดีนะคะ แล้วก็บำรุงร่างกายของเราให้เจริญเติบโตด้วยนะคะบำรุงสมองของเด็กๆด้วยนะคะ นี่ผักบุ้ง ใครชอบกินบ้างผักบุ้งเอาไปทำอะไรได้บ้างคะเอาไปแกงส้มแล้วก็เอาไปผัดน้ำมันหอยใส่หมูสับ เด็กๆเคยกินไหมคะ แล้วก็ อะไรคะบนหัวคุณครู นี่ค่ะแครอท เห็นไหมคะแครอทสีส้มนะคะมีวิตามินต่อร่างกายมากเลยถ้าเด็กๆทานแล้วจะช่วยให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรงบำรุงสมองเป็นใยอาหารบำรุงร่างกายของเรานะคะใครชอบทานบ้างคะ จะใส่ในต้มจืดใครชอบกินต้มจืดแล้วใส่ผักแครอทมั้งคะ เด็กๆควรให้คุณพ่อคุณแม่นำไปทำให้ทานนะคะ ต่อไปอะไรคะ นี่อันนี้คุณครูจันเก็บมาจากสวนข้างบ้านครูจันเลยนะคะ อะไรคะนี่ตำลึงค่ะมันจะเป็นเถา เลื้อยอยู่นะคะ ตำลึงตำลึงเห็นไหมคะ ตำลึงก็ช่วยบำรุงสมองบำรุงสายตาเช่นกันนะคะแล้วมีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายตำลึงเอาเป็นทำอาหารแบบไหนได้บ้างคะเอาไปต้มนะคะกินกับน้ำพริกหรือว่าเอาไปทำต้มจืดนะคะต้มจืดหมูสับใส่เต้าหู้นะคะมีประโยชน์กับร่างกายเด็กๆมากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีผักอีกหลายชนิดนะคะที่เด็กๆควรทานนะคะฟักทอง กระหล่ำปีแล้วมีผักอะไรบ้างนะเด็กๆช่วยครูจันนึกสิคะ มีหลายอย่างเลยถั่วฝักยาวก็มี เหมือนเพลงที่คุณครูจันพาเต้นเมื่อกี้นะคะแตงกวาเห็นไหมคะแตงกวาก็น่าทานใช่ไหมคะเด็กๆอุ้ยมีแต่ผักน่าทานทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะจะช่วยให้เด็กๆมีร่างกายที่แข็งแรงและก็เจริญเติบโตได้เร็วนะคะ วันนี้คุณครูจันก็มี ความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเด็กๆเท่านี้นะคะแล้วคุณครูจันฝากการบ้านนะคะในชุดเสริมทักษะหน้าที่ 27 นะคะให้นักเรียนเขียนตัว H นะคะแล้วก็ฝึกคำศัพท์ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยฝึกคำศัพท์ให้เด็กๆนะคะแล้วก็เขียนส่งมาให้กับคุณครูประจำชั้นนะคะ บ่ายนี้คุณครูจันก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพบกับคุณครูจันใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย